สวัสดีฮะทุกคนในวันนี้เรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ ถึงเวลาแล้วสินะที่เราจะได้จัดการซอมบี้อยู่ตรงนั้น quest ของเรานะฮะ ก็คือให้ฆ่าซอมบี้ทั้งหมด30ตัวใน map นี้นะฮะ ก็ ลืมอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะสวัสดีด้วยนะฮะทุกคนเรามาเล่นเกมที่เอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะฮะเกมนี้เป็นเกมที่ให้จัดการซอมบี้ภายใน map ให้หมดนะฮะตาม quest ด้านซ้ายบอกเอาไว้นะฮะก็ เราไปไล่ฆ่ากันเลยดีกว่า อ๋อก่อนอื่นเลยเรามาเช็คปืนกันเลยก่อนดีกว่าปืนที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้นะฮะจะเป็นปืน AK นะฮะ AK ที่ใส่ปืนเอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรที่ใส่เก็บเสียงนะฮะทุกคนโอเคตอนนี้ สัมภาระพร้อมกระเป๋าเป้พร้อมชุดพร้อมโอเคหน้าอันเหล่าพร้อม <laughs> โอเคไปเลย นี่นะฮะคือซอมบี้ที่เราต้องจัดการถ้าจำไม่ผิดว่าดูในหนังจุดอ่อนของมันก็คือตรงหัวนะฮะ ยิงละเดี๋ยว ยิงไม่โดนโอเคได้ละหนึ่งตัว อุ้ยไม่ตาย โดนอีกนัดก็ไม่ตายโอเค มาละมาละอีกตัวอีกตัวมาละ โอเคจัดการได้หนึ่ง โอเคเรียบร้อยเอ้าไม่โดนเหรอ <laughs> แสดงว่าไปโดนอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคตรงนั้น เก็บก่อนหนึ่งโอเคได้อีกหนึ่งละ มันมาละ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  โอเคเรียบร้อย ลืมสังเกตกระสุนเลย <laughs> โอเค เก็บได้อีกหนึ่งโอ้สบายสบายนะฮะถ้ายิงจากระยะไกล มันวิ่งมาละมันวิ่งมาละมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนได้ละได้ละ โอเคโอเคได้หนึ่งโอ้โห double kill double kill โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ่ม Q กับ E นี้นะฮะก็คือการหันมุมมองจะได้ยิงซอมบี้และดูซอมบี้ง่ายขึ้นนะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู โอเค ลองเปลี่ยนมามุมนี้สิ ซอมบี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อะไร โอเคเก็บกระสุนก่อน ตรงนี้ก็มีโอ้ทำไมเราไม่สังเกตเลยเนี่ย <laughs> โอเคโอเคมีตรงนู้นให้เก็บด้วยมีอะไรก็เก็บให้หมดอ่ะ <laughs> โอเคไปต่อเอ้ามีซอมบี้อยู่ตรงนี้ด้วยเหรออุ้ยไม่รู้เลย โอเคเก็บหนึ่งนะฮะ โอเคเก็บสอง ไปต่อไปต่อ เปลี่ยนมุมมองแป๊บโอเค เรียบร้อย โอเคโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยนะ เฮ้ยมันมาละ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 โอเค ง่ายง่ายง่ายๆเกมนี้ เสียงอะไรเมื่อกี้ <laughs> มาสิครับโอ้โห เอาจริงๆนะถ้ามีในชีวิตจริงนี้ โอ้โหไม่ใช่เรื่องน่าสนุกเลยเนี่ยโอเคเอายิงไม่โดน เรียบร้อย เหลืออีก5ตัวนะฮะน่าจะอยู่ในนี้หมดนั่นไงว่าละ โอเค โอเคโอเคโอเคกระสุนอย่าเพิ่งหมดนะ เรียบร้อย โอเคด่านแรก easy ไม่ได้ง่ายหรือยากเกินไปโอเค มาละด่านต่อไปนี้ก็เป็นด่านที่2นะฮะเกมนี้มีแค่2ด่านให้เล่นเพราะว่า เกมนี้ยังพัฒนาไม่เสร็จนะฮะแต่ก็ถือว่า สร้างเกมได้ดีมากๆเลยนะฮะเกมนี้เขาสร้างมาแค่คนเดียว คือเกมที่เราเล่นเนี่ยเขาสร้างแค่คนเดียวนะฮะ quest ที่เราต้องจัดการซอมบี้มีทั้งหมด48ตัวโอเคได้อยู่ มันจะอยู่ในบ้านหรือเปล่าถ้างั้นอย่างอื่นแรกเลยเราต้องเข้าไปเช็คในบ้านก่อนว่าจะมีซอมบี้หรือเปล่านะฮะ โอ้โห เฮ้ยซอมบี้ โอ้โห เฮ้ยมันหวาดเสียวมากเลยทุกคน อุ้ยเฮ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 ้ยตกใจหมดตกใจหมด เกือบไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วโอเค โอ้ย วัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเสียงคำรามแบบนี้แสดงว่ารู้ตัวแล้วโอเคมีอีกไหม ไม่มีแล้วโอเคมีกระสุนให้เก็บเปล่า นี่ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันรู้ตัวได้ไงมันรู้ตัวได้ไงโอ้ มันโอ้โห เฮ้ยมันรู้ตัวได้ไง มันจะอันตรายเกินไปละ โอเค ไปต่อด้านในมีไหม ตรงนี้ไม่มีกระสุนให้เก็บนะฮะ โอเคไปต่อ เราต้องเช็คอย่างละเอียดเลยนะฮะดูสิ ว่าในนี้มีไหมไม่มีโหตรงนั้น โอเคเรียบร้อย มีหรือเปล่า ถ้างั้นเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้รู้ตัวแล้ว โอเค โอเคเรียบร้อยเฮ้ย โอ้โหตกใจหมดตกใจหมด อุ้ย ต่อยก่อนต่อยอุ้ยมันต่อยไม่ได้มันต่อยไม่ได้ โอ้โห อุ้ยมาหลายตัวมาหลายตัว โอ้โหมาเยอะเกินไปแล้ว โอ้ เกือบไปแล้วโอ้มาอีกตัวมาอีกตัว โอเคโอเค ยิงยากเลยเนี่ยเอามาอีกแล้ว มาเยอะมาเยอะ มาอีกตัวแล้วโอ้โห มายาวๆอย่างนี้เลยเหรอโอเค เรียบร้อยมีอีกตัวมีอีกตัว เรียบร้อย ตรงนั้นก็มี จัดการเก็บก่อนเลยก็แล้วกัน เรียบร้อยนะฮะ โอเคอุ้ยหน้าบ้านตรงนี้ก็มี เดี๋ยวมันกดเล็งยิงไม่ได้โอเคได้ โอเคเรียบร้อย โอ้เจอแล้ว โอ้โหโอ้โหตกใจหมดตกใจหมดตกใจหมดโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมีอีกแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคน ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวไปเช็คข้างในก่อนว่ามีกระสุนที่เก็บหรือเปล่า มีด้วยอยู่นี่ ตกใจหมดเลย โอเค ตอนนี้เลือดเราก็จะหมดแล้ว มีซอมบี้อยู่ด้านในหนึ่งตัวได้ยินเสียงอยู่ โอเคแล้ว เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วตกใจหมด ไหนดูดิมีไหม เราต้องเช็คดีๆนะฮะโอเคถ้างั้นเก็บกระสุนก่อนขึ้น เราต้องเก็บไว้ให้เยอะๆ โอเคอยู่ตรงนี้ มีหรือเปล่า ไม่มีนะฮะโอเค เก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุน มาละอยู่ตรงนี้นี่เอง หนึ่งเรียบร้อย ตรงนู้นอีกหนึ่ง โอเคเรียบร้อย มีอีกไหม มี เรียบร้อย ในบ้านนี้มีเปล่า ไม่มีนะฮะโอเคมีกระสุนให้เก็บอยู่ เก็บไงอ่ะอ๋อโอเคได้ละ เสียงใกล้ๆอย่างนี้แสดงว่ามี มันปรับกราฟิกเองมั่วหมดเลยนะฮะ อยากขึ้นรถยิงง่ายกว่าขึ้นได้ไหมเอ้าขึ้นรถก็ไม่ได้ เฮ้ยมีซอมบี้รู้หนึ่งตัวแล้วอยู่ไหน โอ้ในบ้านหนึ่งตัวเห็นแล้วเห็นแล้ว มาละมันมาละมันมาละโอเค เฮ้ยมาอีกตัวแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ย เหลืออีก15ตัวโอเคโอเค เฮ้ยเสียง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 ได้ยินเสียง โอเคไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มีนะ โอเคเอ้ยซอมบี้รู้แล้วหนึ่งตัว โอ้โห เฮ้ย เกมนี้ค่อนข้างน่ากลัวเลยเนี่ย เฮ้ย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  ตกใจหมดเลย โอ้ ใจหายใจคว่ำ เข้าอย่างช้าๆ เฮ้ยซอมบี้มันรู้ตัวได้ไงวะเดี๋ยว เรียบร้อย เก็บกระสุนก่อน เอ้า มันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่นี่ มันรู้ได้ไง เก็บต่อเก็บต่อ เอาจริงๆนะเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมัน สวมบทบาทเหมือนในชีวิตจริงอะถ้าซอมบี้มีอยู่บนโลกแล้วจะเอาตัวรอดยังไง เกมนี้ถือว่าทำออกมาดีและสวยมากๆเลยเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มาจากไหนวะ ตกใจหมดเลย เฮ้ย ตกใจหมดเลยดูอยู่ซอมบี้พวกนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ เราต้องเล่นดีๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะตายแล้ว มีไหม ไม่มีนะฮะโอเคเก็บกระสุนก่อน มีด้วยตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ไม่มีโอเคเคลียร์ ไปต่อเอ้ยเดี๋ยว ด้านบนมีเปล่าไม่มี มีกระสุน ไม่มีซอมบี้แต่มีกระสุน <laughs> ไปกี่หลังก็มีแต่กระสุน โห เสียงเพลง intro นี่มัน เข้ากันจริงๆเลย ไม่ชอบเลยเสียงเพลงแบบนี้ โอเคเช็คดีๆ เราจะตายไม่ได้ขี้เกียจมาเริ่มใหม่ โอเคเก็บ ทดสอบก่อนว่าขึ้นรถได้เปล่า ตอนวิ่งจุกจะได้จัดการซอมบี้ได้ง่ายๆ ไม่เห็นซอมบี้เลยแฮะ โอ้ยอยู่นี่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 โอเคเรียบร้อย เก็บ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 โอเค เช็ค มีอีกหรือเปล่า ไม่มีโอเคไปต่อ เปลี่ยนกระสุนก่อนเดี๋ยวเราต้องเซฟกระสุนไว้ ตอนนี้เลือดจะหมดแล้ว ขึ้นรถอันนี้ได้ไหมถ้าขึ้นรถได้ก็จะได้จุกง่ายหน่อย โห อยู่บ้านหลังนี้กันหมดแน่นอนเลยเนี่ย นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ขอตั้งหลักแป๊บ นี่ไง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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเค เฮ้ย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 ทำไมเราไม่เห็นทำไมเราไม่เห็น โอเคโอเคเก็บ เหลืออีก4ตัวนะทุกคน ตอนนี้เริ่มระแวงไปหมดแล้ว โหอยู่นี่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 ถอยก่อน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  อ๋อมันบอกตำแหน่งพิกัดมาแล้วนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง แจ๋วเลยถ้างั้นก็ปิดเกม เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ นึกว่าจะแพ้กลางเกมซะแล้วนะฮะ โอเคจบแล้วชนะ จบมา2ตาแล้ว